ก็ท่าทีของไทยที่มีต่อกัมพูชาเมื่อวานนี้ก็ดูจะชัดเจนมากขึ้นนะหลังจากที่ช่วงเช้าเนี่ยเขามีการออกแถลงการเป็นเอกสารนะฮะแล้วพอ เอ่อการประชุมครม.เมื่อวานนี้หลังจากที่ประชุมเสร็จนายกก็ออกมาพูด
ค่ะ
ก็พูดที่โพเดียมเนี่ยนะฮะนักข่าวก็ ก็ถามนายกนะครับโอ้ถามหลายเรื่องฮะ
อืม
โดยเฉพาะเนี่ยมันมีบางคำถามเนี่ยที่รู้สึกว่าจะจี้จุด นายกนะฮะเช่นคำถามที่ว่าเนี่ย ในโซเชียลเขาโจมตีนะว่าเนี่ยตระกูลชินวัตรเนี่ย กับ ตระกูลของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคือมีความเนี่ยสนิทชิดเชื้อกันมานานมากเออเนี่ย
อืม
คือเราก็รู้อยู่แล้วอ่ะเออสนิทชิดเชื้อกันอย่างยิ่งเนี่ยมันก็เลยทำให้เนี่ยท่าทีของรัฐบาลที่มีต่อกัมพูชาเนี่ยดูจะแบบซอฟต์ๆไหมประมาณแบบเกรงใจกัน
อืม
นะจำได้ไหม
จำได้
คุณทักษิณเนี่ย
จำได้
เอ่อตอนที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศอ่ะกลับเข้าไทยไม่ได้เนี่ยแต่ไปกัมพูชาเนี่ยได้รับการต้อนรับจากสมเด็จฮุนเซนอย่างดี
อืม ครับ
ไปตั้งเวทีเสื้อแดงทำกิจกรรมสมเด็จฮุนเซนก็อนุญาตนะฮะ
ครับ
ถึงขั้นมีการแบบ เอ่อแต่งเพลง เชิดชูสมเด็จฮุนเซน
อืม
นะฮะ เพลงอะไรนะสดุดีฮุนเซนหรือไงเนี่ย อันนั้นคุณคุณวิสาคันธรรม
คันทับ
คุณวิสาคันทัพ
มาคันทับ
เป็นคนแต่ง
อ่า
แล้วก็มี เวทีเสื้อแดงที่ตั้งแต่ปีนู่นปี ปีห้าห้านู่นที่ไปขึ้นเวทีเสื้อแดงที่กัมพูชาแล้วก็ไปตีกอล์ฟ
ก็สรุปว่าก็
เกี่ยวดองกันทุกอย่าง
สนิทเอ่อสนิทชิดเชื้อกัน
อันนี้มีภาพที่เขาเอามาเผยแพร่กันเนี่ยนะฮะ
อืม เยอะแยะเลยเขาขุดมา
คุณทักษิณตอนหลังก็พอออกจากโรงพยาบาลชั้นสิบสี่เนี่ยสมเด็จฮุนเซนก็มาเยี่ยมถึงที่บ้านใช่ใช่นะครับ
ก็มาที่นี่ไง อืม
คำถามเหล่านี้ทำให้นายกก็เริ่มออกอาการ นะฮะ แล้วก็ยังมีคำถามหนึ่งนะครับ ประมาณว่าเนี่ย แม่ทัพภาคสองเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยเขาล้ำมาเขตแดนไทยสองร้อยเมตรแล้วนะ นะ นายกก็เลยย้อนถามกลับบอกว่าเนี่ยได้ไปดูหน้างานมาหรือยังเออ เนี่ยไปกับคนนี้ก็ได้นะแล้วก็ชี้ไปที่คนที่ยืนอยู่ข้างๆนะฮะก็คือคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมนะฮะนักข่าวบอกเขาไม่ได้พาไป <laughs> นายกบอกอ๋อไม่ได้พาไปเหรอไม่เป็นไรนะคะอ่ะเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยฮะ
ไปด้วยกันเลยก็ได้ ไปด้วยกัน ถ้าเขาถ้าเขาออกมารุนแรง สมมุติว่าทุกขนาดว่ารุนแรง แล้วเรารุนแรงกลับ ถามว่าสันติวิธีจะเกิดหรือไม่ ถูกไหมคะ แต่ถามว่าเราเตรียมรับมือไหม เตรียมแน่นอนค่ะ แต่ถามว่าถ้าเราเลือกได้ เราเลือกสันติวิธี และวันนี้ยังเลือกได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาล้ำมาแล้วนะคะสอง
ค่ะ หน้าได้ได้ไปดูหน้างานยังคะ เดี๋ยววันนี้จะไปอ๋อ
แม่ทัพ
ค่ะ
พูดชัดเจนค่ะล้ำ
ใช่ค่ะ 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 ใช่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 ค่ะ ใช่ใช่นี่ไงคะ นี่จะไปดู ไปด้วยกันเลยก็ได้ ไปด้วยกันเลย
เขาไม่เขาไม่
อ๋อ เขาไม่พาไป เขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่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 เสียใจแต่เขามา
อ๋อ โอเค โอเค นึกว่าเสียใจไปเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะ นักข่าววันนี้ดุจังเลย
ไม่ดุค่ะ
ยังไงนะคะ
อันนี้ตอนที่ยังอยู่บนโพเดียมนะ
ค่ะ
นี่นะฮะแต่หลังจากจบ การแถลงนายกก็ปรี่เข้ามาหากลุ่มนักข่าว แล้วก็ถามหาผู้สื่อข่าวท่านนั้นหมายถึงท่านที่ ที่ถามนายกเนี่ยนะฮะเรื่องไอ้กัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาสองร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ เออนายกเข้ามาถามนักข่าวบอกว่าเนี่ย เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่าเออทำไมหน้าเขาดูเหวี่ยงมากเลย ประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อย
เปล่าถามว่ามีอะไรหรือเปล่ามันอาหารเดี๋ยวก่อน
ไปเอาไปแล้ว
เขาโกรธอะไรเหรอวันนี้
ไปแถลงที่เขาไปแถลงข่าวเรื่องซื้อเครื่องบินแล้วครับ
เขาโกรธอะไรเหรอวันนี้โกรธเหรอ ไม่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 หน้าเขาดูเหวี่ยงมากเรารู้สึกว่าวันนี้เขาเป็นอะไรหรือเปล่า พี่อ้วนไม่ชวนเหรอ
ถามพี่อ้วน พี่อ้วนเจอบ่อย
เป็นอะไรหรือเปล่าดูกับฟัดกับแบบ
อ๋อไม่
ไม่รู้สึกเขาฮือฮือฮือใส่เราแล้วแบบ
พี่พี่เขาไม่ได้โกรธอะไร
ไม่ไม่ไม่เขาเมื่อกี้เขามองแล้วเขาฮือฮือแล้วก็
แต่เมื่อกี้นะแต่นะแต่เมื่อกี้นายกไม่ได้หลุดใช่ไหมคะท่านนายกไม่หลุดไม่ได้หลุดใช่ไหมเหมือนอารมณ์แบบ เหมือนเหมือน feel อารมณ์มันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่านี่อันนี้เดินมาถามนะฮะถามกลุ่มนักข่าวแต่ว่านักข่าวคนที่นายกพูดถึงเนี่ยไม่ได้อยู่ในวงนี้แล้วไปแล้วนะฮะ
ครับ
เอ่อ
ไปทำข่าวอีกที่หนึ่ง
ไปทำข่าวอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ นี่นะฮะ นายกก็บอกว่าเนี่ยเขาโกรธอะไรเหรอทำไมเขาดูเหวี่ยงมากเลย
<laughs> เออ
เออเพื่อนนักข่าวด้วยกันบอกอ๋อเป็น character
ใช่ใช่เขาไม่โกรธนายกหรอก
ครับ
เขาเป็นคนพูดอย่างนี้เอง
ครับ
นักข่าวก็พยายามอธิบายให้ฟัง
เออ ทีนี้ นอกจากประเด็นแถลงเมื่อวานนี้แล้วก็มีตอนสามทุ่มเมื่อคืนนี้ทางนายกแพทองธารก็ได้มีการโพสต์ลงใน X นะฮะระบุว่ารัฐบาลยืนยันหลักอธิปไตยและประโยชน์สูงสุดของประเทศย้ำอีกครั้งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาได้บูรณาการการทำงานอย่างใกล้ชิดระหว่างกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมหน่วยงานความมั่นคงประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้าน รวบรวมข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ภาพแผนที่จากเทคโนโลยีและการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ตลอดจนพิจารณาอย่างเคร่งครัดภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศเป้าหมายเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและประโยชน์ประชาชนเป็นหลักเป็นสำคัญหากมีความคืบหน้ารัฐบาลจะมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดเป็นระยะเอออันนี้โพสต์ตอนสามทุ่ม
ค่ะ
นี่นะ
คือทีนี้เนี่ยพอหลังจากมี มีการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยให้ดูไปในบางช่วงบางตอนเอาเฉพาะตรงจุดที่มีการตอบโต้กับนักข่าวนะนะในโลกโซเชียลเองเนี่ยนะก็ออกมีหลายคนเขาก็ตั้งคำถามว่าโอ้โหตอนตอนที่กับฮุนเซนกับกัมพูชาเนี่ยไม่ค่อยตอบโต้แต่กับนักข่าวเนี่ยโอ้ตอบโต้ทันควันรวมไปถึงอย่างทางฝ่ายค้านเองคุณช่อพรรณิกาคุณไอซ์รักชนกนะคะรวมไปถึงคุณลิซ่าภัคมลเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึง ท่าทีของนายกรัฐมนตรีที่มีการแถลงบนโพเดียมเช่นเดียวกันอย่างคุณ ช่อพรรณิกาวานิชนะคะโฆษกคณะก้าวหน้าก็บอกว่าโอ้โหนี่คือภาวะผู้นำวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรียังถือว่าบกพร่องหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาโจมตีไทยทุกวันแต่การตอบโต้ของไทยจะเห็นแค่เพียงคุณมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาแถลงส่วนวันนี้ที่นายกรัฐมนตรีแถลงเรื่องนี้ควรเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจแต่กลายเป็นประเด็นที่นายกไม่พอใจนักข่าวที่ไปสอบถามประเด็นนี้ จุดยืนของไทยอ่อนไปหรือไม่โดยเฉพาะในเรื่องนี้ที่ประเทศชาติอยู่ในภาวะวิกฤตทางชายแดนถือว่าเป็นการไร้เดียงสาทางการเมือง อ่ะฟังเสียงคุณช่อพรรณิกานะคะ
ส่วนวันนี้ในที่สุดเมื่อนายกรัฐมนตรีเลือกที่จะพูดเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าประเด็นที่ได้รับความสนใจกลับเป็นประเด็นที่นายกไม่พอใจนักข่าวนะคะที่ไป สอบถามในประเด็นที่ทุกคนก็อยากรู้ว่านายกจะตอบยังไงใช่ไหมคะว่าเอ๊ะท่าทีจุดยืนของไทยเนี่ยอ่อนไปหรือไม่ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยในโดยเฉพาะในภาวะที่ประเทศชาติอยู่ในสถานการณ์วิกฤตทางชายแดนแบบนี้ เราต้องการภาวะผู้นำจากนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้สำคัญที่สุด
ส่วนทางคุณไอซ์รักชนกศรีนอกค่ะสสกทมพรรคประชาชนก็โพสต์ยาวเลยคุณผู้ชมโดยบอกว่ากริยาที่แพทองธารแสดงต่อสาธารณะในวันนี้ต้องบอกว่าเกินเยียวยาจริงๆไร้วุฒิภาวะสิ้นดีแพทองธารควรสำนึกไว้ว่าถ้าตัวเองไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนิสัยแบบนี้มารยาทต่อผู้อื่นแบบนี้ไม่มีใครเขาอยากพูดคุยหรืออยากถามอะไรด้วยหรอกยกเว้นคนที่อยากจะมาเลียแข้งเลียขาแต่เพราะคุณอยู่ในตำแหน่งอันสำคัญยิ่งการตัดสินใจของคุณส่งผลต่อทุกชีวิตในประเทศนะคะนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ทำงานตามหน้าที่อย่างมืออาชีพถามสิ่งที่คนในประเทศสงสัยนายกก็ควรทำสิ่งเดียวกันคือแสดงความเป็นมืออาชีพในงานของตัวเอง
ครับ อ่า
ซึ่งถ้าเกิดวันนี้เป็นแค่เพียงหัวหน้าพรรคการเมืองหรือเป็นแค่นักการเมืองดิฉันก็คงสนับสนุนให้ทำพฤติกรรมเช่นนี้ต่อไปเป็นตัวของตัวเองให้สุดอย่าเลิกอย่าลดอย่าเป็นคนที่ดีขึ้นประชาชนจะได้รู้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเอายังไงกับคนแบบนี้แต่นี่แพทองธารอยู่ในฐานะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีของประเทศดิฉันต้องบอกว่าอายจริงๆที่มีคนแบบนี้เป็นผู้นำเป็นนายกที่ขาดทั้งความรู้ความสามารถในการทำงานแสดงออกอย่างไร้วุฒิภาวะนับครั้งไม่ถ้วนขาดแม้กระทั่งสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นมนุษย์อย่างทักษะในการเรียนรู้เพราะเป็นนายกมาสักพักแล้วแต่เหมือนระยะเวลาที่ผ่านมาแพทองธารไม่ได้พัฒนาอะไรเพิ่มขึ้นเลยทั้งความรู้ที่จำเป็นต่อการบริหารประเทศก็ไม่มีวุฒิภาวะในการแสดงออกที่สาธารณะก็ไม่พัฒนา สุดท้ายนี้ขอเตือนพ่อแม่ทั้งประเทศนี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆของการเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่รังแกฉันประเคนให้ทุกอย่างชีวิตไม่เคยต้องพบเจอความลำบากรายล้อมด้วยคนที่จ้องแต่จะประจบประแจงทำผิดอะไรคนใกล้ตัวก็ไม่มีใครกล้าเตือนเพราะเป็นลูกนายทำตัวน่ารังเกียจแค่ไหนก็ไม่มีใครกล้าเตือนอย่างตรงไปตรงมาเชื่อได้เลยว่าพฤติกรรมวันนี้ยังต้องมีคนอวยเฟียสมากค่ะสุดเลิศสุดปังฟาดมากแม่
อืม
ดังนั้นถ้าอยากให้ลูกโตมาแบบนี้ท่านควรปรับเปลี่ยนวิธีการเสี่ยมสอนลูกตั้งแต่วันนี้ก่อนที่ลูกของท่านจะมีนิสัยที่เกินเยียวยาดังเช่นนายกรัฐมนตรี แรงนะ
ครับ
แรงนะตามสไตล์คุณไอซ์รักชนกนะคะ
อ่า นี่ขนาดน้องหยกอ่านแบบเรียบๆนะ
ค่ะ
แต่มันมีคำพูดที่แบบเขาเรียกว่าเนี่ย โอ้โห แรงในคำ
ค่ะ
อ่ะ
อีกคนนึงค่ะทางฝั่งสสบัญชีรายชื่อและเป็นรองโฆษกพรรคประชาชน
ครับ
คุณลิซ่าภัคมลหนุนอนันต์นะคะคุณลิซ่าเนี่ยบอกว่านักข่าวก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วเมื่อไหร่คุณจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ดิฉันขอถอนคำพูดที่บอกว่าแพทองธารเป็นได้แค่ปลัดประเทศเพราะนับวันสิ่งที่แพทองธารเป็นได้ดีที่สุดคือ Nepo Baby นิดนึงนะคะ Nepo Baby มาจากคำว่า Nepotism Baby ก็คือระบบ ลูกหลานทายาทคนมีอิทธิพลคนใหญ่คนโตคนที่ลักษณะก็คือมี back ขึ้นมาได้โดยไม่ต้องมีความสามารถแต่มี back ดีว่าแบบนี้นะคะย่อๆว่า Nepo Baby คุณภัคมลโพสต์ต่อบอกว่ามีใครเคยเตือนนายกอย่างจริงจังไหมว่าติดเล่นเกินไปและไม่ควรเสียเวลาฟาดกับสื่อการให้สัมภาษณ์ในฐานะนายกเนี่ยต้องเกิดประโยชน์ที่สุดคนจะเป็นผู้นำประเทศถ้าไม่มีความรู้ก็ควรมีวุฒิภาวะถ้าไม่มีวุฒิภาวะก็ควรมีเจตจำนงในการทำงานและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนแต่แพทองธารชินวัตรไม่มีสักข้อการตอบคำถามเพื่อให้เห็นทางออกกลายเป็นทางตันจากวิกฤตจึงกลายเป็นหายนะทุกครั้ง อันนี้สามคนฝั่งฝ่ายค้านนะคะ
ครับ
ทีนี้ทางฝั่งเพื่อไทยบ้างเขาคงไม่อยู่เฉยอะค่ะอันนี้เรียกว่าโอ้เป็นศึกสุภาพสตรีทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ่า มีองครักษ์ออกมา
คุณช่อคุณไอซ์คุณลิซ่าแล้วก็มีคุณลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยค่ะโพสต์เลยโดยบอกดิฉันอยากบอกคุณภัคมลและคุณรักชนก ว่าถ้าจะวิจารณ์ใครโดยเฉพาะผู้นำประเทศอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะดูข้อเท็จจริงให้ครบก่อนไม่ใช่ใช้ความรู้สึกส่วนตัวอคติส่วนบุคคลมาเป็นเครื่องมือบั่นทอนผู้อื่นแล้วอ้างว่าเป็นการตรวจสอบถ้าไปดูในวันนั้นย้อนไปดูจะเห็นว่านายกตอบคำถามได้อย่างครบถ้วนไม่ได้หลบไม่ได้เลี่ยงไม่เคยแสดงท่าทีไม่เคารพสื่อมวลชนเลยแม้แต่น้อยถ้าพูดกันตรงๆทั้งคุณภัคมลและคุณรักชนกเองก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เห็นสีหน้าแววตาหรือบรรยากาศจริงในวันนั้นควรจะให้เกียรตินายกเช่นกันในฐานะผู้นำสูงสุดไม่ใช่การถามแสดงสีหน้าอย่างไม่ให้เกียรติเพราะคุณเลือกจะมองแต่ฝ่ายท่านนายกไม่ได้เห็นบริบทแวดล้อมแต่กลับเขียนข้อความราวกับเป็นพยานในเหตุการณ์แถมใช้ถ้อยคำดูถูกเหยียดหยามและตัดสินผู้อื่นอย่างไร้เมตตาคุณอาจจะคิดว่าพูดจาแรงๆแบบนี้คือเฟียสแต่ในสายตาประชาชนจำนวนไม่น้อยนี่คือการเหยียบย่ำและเล่นการเมืองแบบเก่าที่ทางท่านเองพรรคท่านเองพยายามจะก้าวข้ามอยู่ การทำงานในฐานะการเมืองเหมือนกันดิฉันขอพูดในฐานะนี้ว่าคนที่พูดมากไม่ได้แปลว่าทำงานได้มากและสุดท้ายประชาชนจะตัดสินจากผลงานไม่ใช่โพสต์ที่แรงที่สุดบนหน้าฟีด อันนี้ให้เห็นคอม
อืม
ครับ
เมนต์รอบด้านนะคะรวมไปถึงคำชี้แจงจากทางฝั่งเพื่อไทยซึ่งก็ถือเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีแหละนะเพราะว่าหลังจากมีการวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรียังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวอะไร
อ่า ครับ